สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พบกับฟิล์มอีกแล้ววันนี้เราก็จะมาทำคลิปแกะพัสดุนะคะ อี พี ที่ เก้า บอกเลยว่ามาไวมากนะคะ คือตอนนี้ อี พี ที่ เก้า แล้วทุกคน แล้วก็วันนี้นะคะมีพัสดุเนี่ยมาส่งที่บ้านทั้งหมด ห้า ซองนะคะ คือแบบพ่อกับแม่ตกใจมากว่าสั่งอะไรกันมาเยอะแยะนะคะ ดูสิมาส่งวันนี้เลยนะ ห้า ซอง แล้วก็มีก่อนหน้านี้อีกนะคะ ที่แบบว่าเป็นแบบยิบย่อยวันละกล่องสองกล่องอะไรแบบเนี้ยฟิล์มก็แกะไปหมดแล้วนะคะ สภาพกล่องคือยังอยู่หน้าบ้านอยู่เลยตามนี้นะคะ มีหลายกล่องมากแต่ว่าแกะไปแล้วเพราะว่าอดใจไม่ไหวนะคะ อยากแกะอยากแกะ แต่ว่าวันนี้มาส่งทีเดียวห้าซองก็โอเค เดี๋ยวเรามาทำคลิปกันเลยดีกว่า แล้วก็ช่วงนี้คือติ่งอนิเมะมากนะคะ ก็จะเป็นเรื่องดาบพิฆาตอสูรฟิล์มก็สั่งพวกเกี่ยวกับติ่งอนิเมะอะไรพวกนี้มาเยอะมากนะคะ แล้วก็มีสองซองนะคะที่เขาส่งมาให้ฟิล์มก็จะมาแกะพร้อมกันเลย เริ่มจากที่มือก่อนเลยนะคะ จะเป็นกล่องยาวๆแบบนี้ เพราะว่าอันนี้จะเป็นผ้าแขวนนะคะ เป็นงาน fan-made เนาะ แต่ว่าฟิล์มอะชอบโอบาไนนะคะ ก็เลยสั่งโอบาไนมา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแกะยังไงนะคะ คือดูจากการห่อคือแบบไม่เคยเห็นกล่องแบบนี้มาก่อน แกะยังไง <laughs> กรีดๆไปก่อนละกัน โอ้ ได้ไหมเนี่ย ทะลุไหม ทะลุแค่ตัวชื่อ โถเอ้ย แกะไงเนี่ย อ๋อ ดูแลต้องแกะยังไง เป็นสองกล่องต่อกัน อุ้ยกลัวโดนของอ่ะ อุ้ยทุกคนของด้านใน มาเป็นแบบนี้ มาแกะมาแกะ คือแบบนี้เหมือนของแท้จะไม่มีเว้ยทุกคน ฟิล์มก็เลยโอเคเดี๋ยวเอา fan-made มาละกันตั้งน่ารักน่ารัก หรือไม่ก็แขวนตามประตูอะไรแบบเนี้ย แกะแกะแกะ คือแบบช่วงเนี้ยฟิล์มสั่งของบ่อยมาก หาตังค์แล้วก็เอามาเปย์น้องๆ นี่ทุกคนออกมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกัน คือปกติอะฟิล์มจะซื้อของแท้นะคะ แต่เนี้ยเหมือนจะเป็นของปลอมชิ้นแรกเลยนะที่ฟิล์มอะสั่งมาเพราะว่าของแท้มันไม่มีอะ นี่นะคะ ไอ้ ไหนดูซิดูซิอ่ะดูดูดูทุกคน โอ้ย คือมันก็ใหญ่กว่าที่คิดเยอะมากๆนะคะ เป็นแบบนี้ทุกคน นี่ เฮ้ย ตื่นเต้น ชอบชอบชอบ แล้วก็ตรงประตูฟิล์มอ่ะ มันมีที่แขวนอยู่ เดี๋ยวฟิล์มจะมาแขวนตรงประตูนะคะ ดูดีคุณโอปนายตาสองสี มีน้องลุงด้วย น่ารักมากงานดี เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอแขวนอะไรเงี้ย เดี๋ยวฟิล์มก็จะแปะไว้ท้ายคลิปแล้วกันว่าแขวนแล้วจะเป็นยังไง อันนี้จะเป็นชิ้นแรก อ่า ชิ้นที่สองนะคะ มาจากร้าน orange for you dot shop นะคะ ก็จะเป็นร้าน ไอ จี เดี๋ยวก็จะทิ้งชื่อ ไอ จี ไว้ให้นะคะ อ่า อันนี้ที่ร้านส่งมาให้ก็จะเป็นเสื้อผ้านะ แต่ฟิล์มไม่ได้เลือกเลยที่ร้านเลือกให้ แกะเลยแกะเลย ก็คือแบบว่าคุมโทนกับชื่อร้านมากซองยังเป็นสีส้มอ่ะ อ่ะแกะ ดูซิที่ร้านจะส่งอะไรมาให้บ้าง คือที่ไปส่งของหน้าร้านมาเขาเป็นเสื้อผ้าแต่ไม่แน่ใจว่าเขาส่งอย่างอื่นมาให้ด้วยไหม ก็รอลุ้นนะคะ ตอนนี้คือยังมองไม่ออกเลยว่าด้านในคืออะไรบ้าง โอ้ มีกระดาษโน้ตด้วย เดี๋ยวเราขออ่านกระดาษโน้ตก่อนนะคะ กระดาษโน้ตแม่ค้าเขียนมาให้เลยอ่ะ สวัสดีค่ะน้องฟิล์มจากร้าน orange for you shop นะคะ ดีใจที่ได้ส่งสินค้ามาให้ หวังว่าน้องฟิล์มจะชอบนะคะ ร้านขายพวกเสื้อผ้าสไตล์เกาหลี ถ้าหากใครดูคลิปนี้จะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากทางร้าน เพียงแค่แคปรูปภาพจากคลิปทักมาที่ร้านค่ะ นี่นะคะทุกคน ใครสนใจเข้าไปสั่งกันได้ มาเดี๋ยวเรามาดูชิ้นแรกกันก่อนเลยนะคะ อุ๊ยได้มาเยอะ เดี๋ยวฟิล์มก็จะเก็บไว้ใส่แล้วก็ถ่ายรูปลงให้ทุกคนได้ดูละกัน อืม อันนี้คืออะไรก่อน อ่ะ อย่างแรกเป็นกระเป๋าผ้านะคะ อุ๊ย เสียดายอะ มหาลัยยังไม่เปิดอดใช้น้องเลย แต่ว่าเวลาไปเที่ยวหรือว่าไปซื้อของอะไรแบบนี้ก็ no bag นะคะ พกถุงผ้าไปเองอย่างนี้ก็ได้ น่ารักสีครีมสวย แล้วฟิล์มเป็นคนที่แบบว่าชอบโทนนี้อยู่แล้วนะคะ ไม่ขาวก็ครีมอะไรแบบเนี้ย อุ๊ย แม่ค้ารู้ใจ มาต่อไปเป็นสีขาวนะคะ น่าจะเป็นเสื้อหรือเปล่า มาดูมาดู น่ารักนะ อุ๊ย คือช่วงนี้ไม่ค่อยมีเสื้อผ้าใส่นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ส่งมาให้ เป็นเสื้อเชิ้ตทุกคน เสื้อเชิ้ตสีขาว เนี่ยใส่กับเสื้อกั๊กอะไรแบบนี้ได้นะ หรือไม่ก็แบบ เป็นเสื้อคลุมแล้วก็ข้างในใส่เสื้อกล้ามก็ได้ ได้เหมือนกัน เนี่ยแมทง่ายนะคะ เกาหลี ดูดี เนื้อผ้าโอเคเลยนะทุกคน เนี่ยถ้าใครสนใจเขาไปสั่งนะ มาชิ้นสุดท้ายสีขาวเหมือนกัน ดูซิคืออะไร หาที่แกะก่อน เอ้าที่แกะอยู่ไหน มาดูมาดู เอ้ย อันนี้เป็นแบบไหนเนี่ย อันนี้แขนสั้นทุกคน นี่ ใส่กับกระโปรงทรง เอ นะคะ หรือไม่ก็กางเกงเอวสูงได้หมดเลย ยัดในนะคะ แต่คือใส่กับเสื้อกั๊กก็ได้เหมือนเดิมอะ ได้หมด เนี่ย คือมันแมทชุดง่ายนะคะ พวกเสื้อสีขาวคอปกอะไรแบบเนี้ย ก็ขอบคุณทางร้านมากนะคะ ที่ส่งเสื้อมาให้สองตัว แล้วก็จะเป็นกระเป๋านะคะ ขอบคุณมากๆเลย มาเดี๋ยวเรามาดูชิ้นต่อไปกันนะคะ เดี๋ยวอันนี้ขอวางไว้ก่อน อ่า ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะมาจาก Shopee นะคะ ฟิล์มสั่งไว้ก็จะเป็นพวกดาบโมเดลต่างๆ อันนี้เหมือนจะเป็น fan-made หรือเปล่า อันนี้คือยังไม่แน่ใจนะคะ แต่เห็นคนเก็บเยอะมาก แล้วก็ราคาประมาณแบบว่า สองร้อย นิดๆ ต่อชิ้นนะ แต่ฟิล์มมาสั่งมาหลายชิ้นมาก คือแบบ ไม่น่าเลย เบลอไปหมด เห็นอะไรก็อยากได้ กิเลสเยอะซะเหลือเกิน อ่า มาแกะ เดี๋ยวจะมาแบ่งกับน้องฟิลด้วย จริงๆอะฟิลอะชอบคุณเรนโงคุนะคะ แล้วก็กับชิโนบุอะไรแบบเนี้ยแต่ฟิล์มอะชอบโอมาไนฟิล์มก็เอาโอมาไนของฟิล์มมาด้วย เดี๋ยวเรามาดูอย่างแรกกันเพราะว่าเขาห่อมาดีมาก โอ้ อ่า bubble เก็บไว้ใช้ต่อได้นะคะ สภาพมาดี อันนี้จะเป็น ปากกาทุกคน นี่นะคะ น้องเป็นแบบนี้ อันนี้น่าจะเป็น fan-made เหมือนกัน อ่าเดี๋ยวเรามาแกะดูก่อนชิ้นแรก โอ้ มีฐานตั้งมาให้ด้วย เป็นเหมือนที่ตั้งดาบอะทุกคน แต่จริงๆคืออันเนี้ยฟิล์มสั่งมาเป็นปากกา แล้วก็มีแบบเป็นดาบด้วยแบบว่าเอาไว้โชว์ อุ้ย เป็นเหมือนเหล็กอะทุกคน หนักจัง นี่ แล้วก็เวลาเปิดเปิดไงนี่ หมุนก่อน คืออยากรู้ อ๋อ หมุนตรงนี้ แล้วก็เขียนนะคะ มีไส้มาให้เปลี่ยน นี่นะคะ ก็หมุนออกมาแล้วใช่ไหม อันเนี้ยจะเป็นฝาเขาตัวด้ามจับ ส่วนตรงเนี้ยก็จะเป็นปากกา แล้วก็เมื่อกี้มีไส้มาให้นะคะ ไอเราก็ตกใจเมื่อกี้หมุนๆอยู่มันจะเป็นอะไร มันจะพังไหมนะ อ๋อ โอเค เป็นแบบนี้นะคะ น้ำหนักก็คือใช้ได้เลย นี่นะคะ เมื่อกี้ก๊อกนะทุกคน นี่เป็นดาบแบบนี้นะคะ มา เดี๋ยวเรามาดูแผงนี้กัน อันนี้ก็คือจะเป็นตัวดาบเลยมั้ง ไม่ใช่ปากกานะคะ อุ้ย อันนี้ของโอบันไนทุกคน ก็จะมีตัวฐานตั้งมาให้ อันนี้จะเป็นตัวที่เก็บดาบเขานะคะ แล้วก็อันนี้ดาบเขา คือแบบหลายๆคนอะชอบสงสัยเว้ยว่าแบบเวลาเก็บเข้าเก็บยังไง เออฟิล์มก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันเว้ย แต่ว่าอันเนี้ยที่ได้มา มันเป็นที่เก็บแบบนี้ เป็นเหมือนซองหนังอะ นี่นะคะ นี่เป็นแบบนี้นะคะของโอบาไนเนาะ อ่ะวางไว้ก่อน แล้วก็จะมีของมิสซิลินะคะ หรือว่ามิจัง อันนี้ก็เอามาเหมือนกัน เพราะว่าสีมันสวยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้สำหรับความรัก ดูด้ามจับเขาเป็นหัวใจนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยเป็นเหมือนใบ cover ใช่ไหม เป็นแบบว่าสี่แฉกมั้งทุกคน นี่ อันนี้ขอไม่แกะละกัน เก็บไว้ก่อน แล้วก็อันนี้เรนงูคุ นี่อันนี้ให้น้องฟิวเซอร์ไพรส์น้องฟิว คือปกติอะเวลาจะซื้ออะไรแบบเนี้ย ก็คือแบบจะเก็บตังค์น้องไง อันนี้แบบ เอ้ย เห็นว่าเป็นแบบเอาไว้โชว์ได้ก็ไม่เก็บตังค์น้องละกัน ดูดิ รายละเอียดดี เยอะเฮ้ยสวยสวยสวย เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ มาดูชิ้นต่อไปกัน อันนี้สั่งมาเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นตัวกรอบอะคริลิกนะคะ อันนี้คือสั่งมาจากอนิเมะเลย คือไม่ได้สั่งสิ อันนี้ฝากหิ้วจากหน้าอนิเมะมาอีกทีนึง มีคนเขาแวะไปที่สยามนะคะ คือช่วงนี้ฟิล์มไม่ได้ออกจากบ้าน อันนี้ฟิล์มก็เลยฝากหิ้วมานะคะ ก็คือเสียแค่ค่าส่งเนาะ ไม่ได้เสียค่าหิ้วอะไรแบบเนี้ย <gasps> ดีมาก แต่ว่าราคาไม่น่ารักเหมือนของสักเท่าไหร่นะคะ อันนี้ฟิล์มได้มา พันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ราคาตามหน้าร้านเลย มันจะมีแบบว่าแปะแบบนี้ไว้ให้แบบว่าเอออยากได้แบบไหนอะไรเงี้ย ก็คือราคาแบบว่ารุนแรงมาก แต่เห็นว่ามันใส่อะคริลิกได้ทุกแบบนะคะ แค่ไซส์มันพอดีกับในกรอบก็คือใส่ได้หมด นี่ มันเป็นเหมือน ทรี ดี อะทุกคน นี่นะคะ น้ำหนักก็คือใช้ได้เลย แต่ว่ามีคนเคยใส่แล้วมันน่ารักมากฟิล์มก็เลยโดนตกนะคะ โอเคฉันยอมจ่ายเพื่อสิ่งนี้ อ่าชิ้นสุดท้ายนะคะของคลิปนี้ก็จะมาจาก ไอ จี นะคะ ตามนี้เลย อันนี้คือแบบน้องเขาน่ารักมากส่งของมาให้ คือน้องเขาเปิดร้านใน ไอ จี เนาะ มันมีทั้งใน ไอ จี แล้วก็ในทวิตเว้ย แต่ฟิล์มอะเคยเห็นน้องมาใน TikTok แล้วก็แบบเออไปเมนว่าแบบเอ้ยใช่คนใน TikTok ไหม แล้วน้องบอกใช่ค่ะ แล้วนี่ใช่พี่ฟิล์มหรือเปล่าอ่ะสรุปรู้จักกัน โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยละกัน อ่ะ ดูซิน้องส่งอะไรมาให้บ้าง น่ารักน่ารักไหน มีอะไรอีกหรือเปล่า นี่ หมดแล้ว โอ้ มีให้น้องฟิวด้วย อันนี้ทูน้องฟิวนะคะ ขอไม่แกะละกัน เพราะว่าเป็นของน้องฟิวเดี๋ยวให้ฟิวแกะเอง เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฟิล์มละกันนะคะ to พี่ฟิล์ม ชอบลายมือน้องมาก อยากเขียนสวยแบบนี้ อ่ะ แกะแกะแกะ โอ้ อุ้ย อุ้ยอีกแล้ว อุ้ย Have a nice day นะคะ เป็นพวงกุญแจอะคริลิกนะคะ บี ที เอส ใครเป็นอาร์มี่เข้าไปสั่งกันได้เลย นี่นะคะ น่ารักจัง แขวนหลังโทรศัพท์น่าจะสวย แล้วก็เป็น บี ที เอส Cool Kid โอ้ย เป็นแบบว่า member ทั้งเจ็ดนะคะ เป็นเวอร์ชันแบบอยู่ที่โรงเรียน นี่ เห็นไหม นี่นะคะ น่ารักมาก เดี๋ยวฟิล์มหาแปะรูปประกอบมาให้ละกัน ก็จะแปะไว้ตรงนี้เนาะ ว่าแบบใช้แล้วเป็นยังไง ส่วนอันนี้ก็คือเป็นสติกเกอร์นะคะ บี ที เอส Cool Kid เหมือนกัน Moon แล้วก็เป็นซอกจีน อาร์ เอ็ม เป็นขนมอะไรแบบเนี้ย My Time Shadow Army อ่ะ สติกเกอร์มีหลายแผ่นนะ ที่ฟิล์มเห็นเนี่ย ไหนดูซิข้างหลังลายเดียวกันไหม ถ้าลายเดียวกันก็แปลว่าแบ่งกับฟิลคนละแผ่นนะคะ นี่ก็คือด้านหลังก็เป็นอีก ก็เป็นอีกแผ่นหนึ่งที่แบบเป็นลายเดียวกันนะ งั้นเดี๋ยวฟิล์มก็จะแบ่งกับฟิล ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ส่งมาให้ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ แล้วก็จริงๆอ่ะมีของที่สั่งมาอีกก็จะเป็นอันนี้ แต่ว่าเพิ่งแกะไปเมื่อวาน นี่จะเป็นตุ๊กตา fan-made นะคะ จะเป็นกิวเวอร์ชั่นสิบเซนนะคะ อ่าน่ารัก ขอมาแกะในคลิปนี้ นี่เลย น้องกิวสิบเซนนะคะ เป็นพวงกุญแจได้ด้วยนะ เนี่ย แล้วก็แบบรู้สึกเหมือนเป็นหมอหมี หมอหมี <laughs> น่ารักเนี่ย ใส่ชุดแล้วเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นของจีนนะทุกคน แล้วก็จะมีเป็นพวงกุญแจสับปะรดมาให้ แพ็กเกจยังเป็นโฮโลแกรมอะ ส่วนกางเกงน้องก็คือแบบ น้องใส่กางเกงก่อน อุ๊ยทุกคนใส่กางเกงเสร็จแล้วเป็นแบบนี้นะคะ น่ารักมาก แล้วก็คลิปนี้นะคะ ก็ได้มาแกะพัสดุเนาะ แล้วก็แบบ ปลื้มปริ่มทุกชิ้นนะคะ เพราะว่าเป็นของที่สั่งแล้วก็ไม่ได้สั่งมา แล้วก็มีคนให้มาใช่ไหม ก็ขอบคุณร้านทั้งสองร้านมากๆนะคะ ที่ส่งของมาให้ถูกใจทุกชิ้นค่ะ แล้วก็ถ้าเพื่อนสนใจเนี่ยเข้าไปสั่งกันได้นะคะ ไอ จี สอง ไอ จี นี้เลย ส่วนของที่เหลือก็จะเป็นของที่ฟิล์มสั่งนะคะ ถ้าใครอยากรู้แหล่งอะไรแบบนี้ก็ดูได้ตามแท็กในทวิตนะคะ แล้วก็ในกลุ่ม Facebook นะคะ ดาบพิฆาตอสูรเข้าไปส่องกันได้ งานสำหรับวันนี้นะคะ ฟิล์มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยละกัน เพราะว่าจะเอาของที่ได้มาเนี่ยไปเก็บนะคะ แล้วก็เอามาตั้งโชว์ตามโต๊ะอะไรแบบนี้เนาะ งั้นฟิล์มขอตัวลาไปก่อนเลยละกันค่ะ บ๊ายบาย